สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน เบื้องลึกพิศวาสสีส้ม ถ่ายเลือดใหม่ ปราจีนจอมทอง จับตาเส้นตาย 30 วัน เดิมพันก้าวไกลถ่ายเลือดใหม่ ปมฉาวก้าวไกลดูเหมือนจะจบแต่ไม่จบง่ายๆ เมื่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย เพราะผลการพิจารณา2 สสมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศ แต่บทลงโทษแตกต่างกันกรณีวุฒิพงษ์ทองเหลา สสปราจีนบุรี มีมติขับออกจากสมาชิกพรรค ส่วนชัยยามพวาน มั่นเพียรจิต สสกทม เสียงขับออกจากพรรคไม่เพียงพอ แต่ก็ตัดสิทธิ์พึงมีและคาดโทษ มีข้อน่าสงสัยว่า ชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลยังต้องการให้2 สสแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง ด้วยการลาออกจากสส ผมเชื่อมั่นว่าแม้คนที่จะทำผิดหากแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง สังคมจะให้โอกาส ชัยธวัฒน์ชี้ช่องให้2 สสให้ลาออก เหมือนกับรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่เห็นว่าสสที่ถูกตรวจสอบควรรับผิดชอบด้วยการลาออกจากสสจะเป็นผลดีที่สุดกับทุกฝ่าย เพราะเป็นการแสดงสปิริต ก่อนจะถึงวันประชุมพิจารณาคดีคุกคามทางเพศ เบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อได้กล่าวว่าพรรคไม่กังวลแม้ผู้ที่กระทำผิดเป็นสสเขตและหากขับออกจากพรรคจะทำให้จำนวนสสของพรรคลดลงจริงๆแล้วหากสสคนใดถูกขับออกจากพรรคก็ยังหาพรรคสังกัดใหม่ได้ภายใน30วันแต่แกนนำพรรคก้าวไกลบางคนอาจตั้งเป้าไปไกลกว่านั้นโดยหวังที่จะเห็นสสทั้งสองคนลาออกจากตำแหน่งสส ถ้าประเมินสถานการณ์ภาพรวมของสมรภูมิเลือกตั้ง2เขตคือเขต2ปราจีนบุรีและเขต26กรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลมีโอกาสที่จะได้สส2ที่นั่งกลับคืนมา เรามาตรวจแนวรบของ2สสค่ายสีส้มที่แกนนำก้าวไกลส่วนใหญ่กำลังรอการแสดงสปิริตด้วยการลาออกจากสสปราจีนบุรีเขต2ประกอบด้วยอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอประจันตคามและอำเภอนาดีบางตำบลพื้นที่แถวถิ่นนี้มีลักษณะกึ่งอุตสาหกรรมกึ่งเกษตรกรรมในอำเภอศรีมหาโพธิ์มีนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่2แห่งคือนิคมอุตสาหกรรม304คลองรังตำบลกรอกสมบูรณ์และสวนอุตสาหกรรม304ตำบลท่าตูม ผลการเลือกตั้งสสปราจีนบุรีเขต2เมื่อวันที่16พฤษภาคม2566ปรากฏว่าอันดับ1วุฒิพงษ์ทองเหลาพรรคก้าวไกลได้ 35,451 คะแนนอันดับ2ภูมิกาญจนะพรรคภูมิใจไทยได้ 31,194 คะแนนอันดับ3สมเกียรติคำดำพรรคเพื่อไทยได้ 9,332 คะแนน ภูมิกาญจนะเป็นสสปราจีนบุรีในเขตนี้มาหลายสมัย เมื่อปี 2562 ชนะเลือกตั้งได้ 34,359 คะแนน แต่เที่ยวนี้พ่ายวุฒิพงษ์ทองเหลาไปแค่ 3,000 กว่าคะแนน หลังเลือกตั้งอนุทินชาญวีรกูลรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จึงเสนอตั้งภูมิกาญจนะ เป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีมหาดไทย ทุกวันนี้ชยุสวมหัวโขน ผู้ช่วยรัฐมนตรีมหาดไทย ลงทำงานในพื้นที่ทั้งงานราชการและงานสังคม เตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งซ่อมที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าสสวุฒิพงษ์ถอดใจลาออก ตัดกลับมาที่กรุงเทพมหานครเขตที่ 26 ประกอบด้วย เขตจอมทอง ยกเว้นแขวงบางขุนเทียน และเขตบางขุนเทียนเฉพาะแขวงท่าข้าม เรียกสั้นๆว่าเขตจอมทองท่าข้าม ชัยยาปวานมั่นเพียรจิตหรือปูอัด สวมเสื้อก้าวไกลลงสนาม โดยต้องเจอกับคู่แข่งคนสำคัญคือ ลิ้มสรัญญสันวีรกุลสุนทรพรรคเพื่อไทย ลิ้มสรัญเป็นลูกชายของเฮียล้านสุทธิชัย วีรกุลสุนทรสกเขตจอมทอง 6 สมัย และเจนัน นันทพรวีรกุลสุนทร อดีตสสกทม2สมัยพรรคประชาธิปัตย์ ผลการเลือกตั้งปรากฏว่าอันดับ 1 ชัยยาภวานมั่นเพียรจิตพรรคก้าวไกลได้ 46,570 คะแนน อันดับ 2 สรัญญสันวีรกุลสุนทรพรรคเพื่อไทยได้ 19,813 คะแนน อันดับ 3 มิน ลักษิตานนท์พรรครวมไทยสร้างชาติได้ 13,150 คะแนน และสุวัฒน์ม่วงสิริได้ 8,892 คะแนนพรรคประชาธิปัตย์ทุกวันนี้ลิ้มสรัญญสันวีรกุลสุนทรได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและยังออกงานสังคมตามปกติถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ในเขตจอมทองก็เชื่อว่าพรรคก้าวไกลยังเป็นต่อพรรคเพื่อไทยโดยกระแสพิธายังมาแรงประกอบกับการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วทำให้คะแนนนิยมของเพื่อไทยตกต่ำส่วนแนวรบปราจีนบุรีเขต 2ก้าวไกลอาจจะต้องออกแรงเหนื่อยเพราะเจอกับอดีตแชมป์บ้านใหญ่ปราจีนแต่มีโอกาสได้ลุ้นเพราะมีฐานเสียงย่านอุตสาหกรรม 304 ด้วยเหตุนี้กระมังแกนนำพรรคก้าวไกลจึงอยากให้ชัยยาภวานและวุฒิพงษ์ลาออกจากสสเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่เหมือนเป็นการถ่ายเลือดใหม่ ฮือฮาแห่แชร์ภาพบิ๊กตู่เดินทางไปชมการแสดงโขนรอบปฐมทัศน์เรื่องรามเกียรติ์ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่าฮือฮาแห่แชร์ภาพบิ๊กตู่ยกมือไหว้รับครอบครัวชินวัตรวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 เพจนายกเป็นคนตลกได้โพสต์ภาพที่สร้างความฮือฮาในสื่อสังคมออนไลน์เป็นภาพขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรียิ้มแย้มและยกมือรับไหว้ครอบครัวชินวัตรมีนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนางสาวพินทองทาชินวัตรนายณัฐพงษ์คุณากรวงศ์นายปีดกสุขสวัสดิ์ระหว่างการเดินทางไปชมการแสดงโขนรอบปฐมทัศน์เรื่องรามเกียรติ์ณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา ศึกรอบใหม่เอมิราเลิกคู่มั่นครูไพบูลย์ลั่นลอยลอยสมเพศอีกฝ่ายเดือดซัดกับสันดานต่ำกูเกลียดมึง ภายหลังจากที่เอมิราชนวิลันวานิชได้ออกมาประกาศว่าได้เลิกรากับหนุ่มปุบปับที่ได้ทำพิธีมั่นไปเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมปี 2565 ต่อมาครูไพบูลย์แสงเดือนก็ได้โพสต์ข้อความลอยๆว่ากรัมมุนาวัฒติโลโกสวรรค์มีตาฟ้ามีใจสงสัยไหมทำไมบักทนวยกับนางถึงแสดงตัวออกหน้าออกตาปกป้องขนาดนี้ฮ่าฮ่าฮ่าแต่สำหรับผมนะสมเพศครับแฮชแท็กเหยียบย่ำใส่ร้ายคนอื่นให้ตัวเองสูงส่งกรำรอเวลา โดยมีชาวเน็ตเข้าไปเม้นวิจารณ์จำนวนมากขณะที่ครูไพบูลย์ก็ได้ตอบคอมเมนต์ลูกเพจรัวๆทั้งแค่อินละครสงสารน้องปอปอหลังชาวเน็ตบอกปุ๊บปั๊บโดนสั่งไม่ให้พูดรวมทั้งตอบคอมเมนต์หนึ่งที่ระบุว่าอย่าลบโพสต์นะซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าลบให้อย่างครับโพสต์ลอยๆไพสิร้อนตัวรับแสดงว่ามันเป็นอิหลีฮ่าฮ่าฮ่าด้านเอมิราไม่ทนฟาดกลับทันทีเดี๋ยวนะเลิกกับผัวกะเลยกลายเป็นคนชั่วติสมองนี่เนาะเลิกกันอาจจะไม่ได้เกลียดกันแต่รู้ไว้กูเกลียดมึงไผ่สิชั่วคือมึงให้ถามแน่ถอดูเป็นเดือดเป็นร้อนจังนะ ถึงจะไม่มีผัวก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ไม่เหมือนเกาะผู้หญิงกินหรือถ้าเป็นเมียพิมพ์ก็สมเพศนะตื่นมาเจอผัวหน้าตาแบบนั้นไม่ตกใจแย่เลยหรอสองตัวไม่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องของกูกูว่าจะปงหลายครั้งละแต่มาจองเวรตลอดสันดานต่ำจริงๆพฤศจิกายนนี้ชี้ชะตาก้าวไกลถูกยุบพรรคแตกเปลี่ยนขั้วรัฐบาล สามารถเจนชัยจิตรวณิชชวนจับตาการเมืองหลัง 15 พฤศจิกายนนี้มีเปลี่ยนแน่ก้าวไกลถูกยุบพรรคแตกหรือเปลี่ยนขั้วรัฐบาล วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 นายสามารถ เจนชัยจิตรวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมืองหลังวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ว่าการเมืองไทยหลังจากนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเพราะวันที่ 15 พฤศจิกายนศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษาตัดสินคดีการถือหุ้น ITV ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล รวมทั้งการเอามาตรา 112 มาเป็นนโยบายหาเสียงผ่านรัฐธรรมนูญมั่นใจว่าทั้งสองประเด็นจะส่งผลให้พรรคก้าวไกลถูกสั่งยุบอย่างแน่นอนโดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา 112 คนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้เพราะถึงอย่างไรสถาบันต้องอยู่เหนือการเมืองมาโดยตลอดตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญกฎหมายฉบับแรกปี 2475 นายสามารถยังวิเคราะห์การเมืองด้วยว่าหลังจากมีการยุบพรรคก้าวไกลสมาชิกเสียงแตกจะออกเป็นหลายฝ่ายเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งภายในพรรคเกิดขึ้นหลายครั้งโดยเฉพาะการประชุมพรรคครั้งล่าสุดที่มีมติขับสสปราจีนบุรีแต่ไม่ได้ขับสสกรุงเทพที่มีคดีความคุกคามทางเพศทำให้เกิดสองมาตรฐานจนเกิดความขัดแย้งจนกระทั่งเป็นที่มาของสัญญาณจอดำจากสสหญิงในพรรคหลายคน ชนวนเหตุเหล่านี้ทำให้เชื่อมั่นว่าจากนี้พรรคก้าวไกลเสียงจะแตกอย่างแน่นอนทั้งยังมีการล่ารายชื่อให้เปิดชื่อคนอุ้มสสกทมด้วยนี่คือความขัดแย้งถ้ายุบพรรคก้าวไกลจะไม่เหมือนภาพการยุบพรรคอนาคตใหม่ในอดีต เพราะวันนั้นสสส่วนมากเขาเดินตามไปพรรคก้าวไกลหมดแต่วันนี้151เสียงผมมั่นใจว่าไม่ถึง 60% ที่จะตามคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหรือแกนนำแถว3ไปพรรคที่ก่อตั้งใหม่แน่นายสามารถกล่าว นายสามารถยังย้ำด้วยว่าที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลซึ่งมีเสียงมากถึง151เสียงกลับไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองในการตรวจสอบรัฐบาลแม้แต่น้อยทั้งการอภิปรายทั่วไปอภิปรายไม่ไว้วางใจและการยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นเวลานี้มองได้ว่าพรรคก้าวไกลไม่เป็นเอกภาพส่งผลการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลหลังกลางเดือนนี้แน่นอน ขอจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าสสจะเดินออกไปพรรคอื่นแน่ผมคิดแค่เพียง70คนก็พอถ้าเดินไปพรรคอนาคตไกลจับมือพรรคพลังประชารัฐซึ่งมี40เสียงรวมเป็น110เสียงวันนี้ภูมิใจไทยเองไม่แฮปปี้กับรัฐบาลจะเห็นได้หลายกรณีที่เกิดขึ้นมีสสภูมิใจไทยออกมาถล่มรัฐบาลทั้งเรื่องเงินดิจิทัลทั้งเรื่องค้านหมอชลน่านถ้าพรรคภูมิใจไทยถอนออก71เสียง 110 บวก 71 เป็น 181 เสียง เอาประชาธิปัตย์มา 25 เสียง รวมกับรวมไทยสร้างชาติ 37 เสียง ชาติไทยพัฒนา 10 เสียง รวม 253 เสียง ก็เป็นรัฐบาลได้แล้ว ฉะนั้น 15 พฤศจิกายนนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงการเมืองไทยหรือไม่ จะปรับครม.เปลี่ยนนายกหรือไม่ ต้องจับตามอง หลัง 15 พฤศจิกายนไปแล้ว การเมืองจะเปลี่ยนแน่นอน นายสามารถกล่าว นาฟโดดป้องแพทเผยเรื่องพีสุดอึ้งทำคนยุฝ่ายชายหนีไป มีหน้าชา กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอย่างมากระหว่างแพทณปภาและพีชานนท์ที่หนุ่มพีเช็คโทรศัพท์ จนจับได้ว่าสาวแพท follow อินสตาแกรมเพิ่ม1คน สาวแพทก็ได้ลั่นกลางไลฟ์ว่อน อย่าเช็คโทรศัพท์กันพร้อมบอกต่อว่า ต่อให้พีเช็คอะ คนมันจะไปก็คือไป มันไม่ได้มีผลอะไรเลย แพทบอกพีตลอด ปล่อยให้มันอยู่กันแบบนี้จะได้ไม่ต้องเครียดด้วย เข้าใจปะ ถ้าวันหนึ่งแม่เปลี่ยนใจไปทางนั้นจริงๆอะ ก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กัน ล่าสุดหลานสาวของแพท นาฟ ฉันทนันท์ได้ออกมาเปิดใจมองว่า หนูมองว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล การคบกันไม่จำเป็นต้องไปก้าวก่าย การไปดูไลน์แฟนเราอาจมีอะไรคุยกันมากกว่าที่เขารู้ อาจเป็นไลน์ครอบครัว เป็นเรื่องที่เขาไม่ควรรู้ หรือเรื่องงาน เรื่องการเงินที่ไม่ควรมาก้าวก่ายกัน คือนาฟไม่เช็คโทรศัพท์แฟน แล้วแฟนก็ห้ามเช็คโทรศัพท์ พี่แพทบอกพีแล้วว่า ถ้ารับไม่ได้คือเลิกเลย แต่เขาไม่ไปเอง ผู้ชายกราบเช้ากราบเย็น ให้ทำไงอะ ก็ไม่ได้ผิดที่พี่สาวเรา เพราะพี่สาวเราสวย คนสวยก็มีสิทธิ์เลือก ซึ่งพี่สาวหนูคือไอดอล เดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวรอชม เอาจริงๆพี่แพททำถูกแล้ว เขาให้เกียรติทั้งคู่ เขาให้เกียรติตัวเองด้วย เขามีสิทธิ์เลือก ล้วงคองูเห่า กรรชัยกองปราบ บุกจับสาวคาคอนโด ยังให้การปฏิเสธ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบก.ปอท.นำกำลังพร้อมหมายจับเข้าจับกลุ่มนางสาวฟ้า ภายในคอนโดซอยสุขุมวิท 101 หลังก่อเหตุแอบอ้างเป็นเลขาของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย และเป็นทีมงานของรายการโหนกระแส หลอกผู้เสียหายหลายรายว่าสามารถช่วยเหลือเรื่องคดีและพามาออกรายการโหนกระแสได้ โดยเรียกเงินค่าออกรายการตั้งแต่ 15,000 บาท บางรายโดนไปเกือบ 250,000 บาท ซึ่งมีผู้เสียหายหลงเชื่อไม่ต่ำกว่า 10 ราย โดยพฤติการของผู้ก่อเหตุจากการสืบสวนพบว่านางสาวฟ้าจะหาเหยื่อที่เป็นผู้เสียหายถูกหลอกลงทุนถูกโกงแชร์หรือถูกหลอกในลักษณะต่างๆตามกลุ่ม Facebook หรือเว็บไซต์พันทิปจากนั้นจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์พร้อม ID Line ระบุว่าเป็นเลขาของหนุ่มกรรชัยและเป็นทีมงานรายการโหนกระแสสามารถพาผู้เสียหายมาออกรายการได้โดยจะให้ผู้เสียหายที่ประสงค์ออกรายการจ่ายค่ามัดจำคนละ 15,000 บาทเป็นค่าดำเนินการตำรวจจึงทำการสืบสวนสอบสวนและวางแผนร่วมกับหนุ่มกรรชัยเพื่อทำการจับกลุ่มเบื้องต้นจับกลุ่มผู้ต้องหาได้2รายคือ นางสาวเอซึ่งเจ้าตัวอ้างว่าตนเองไม่รู้เรื่องตนเองเป็นบัญชีม้าได้รับการติดต่อจากบุคคลที่ไม่รู้จักให้ทำการเปิดบัญชีบอกว่าใช้สำหรับการขายอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยจะแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้ส่วนนางสาวฟ้าที่จับกลุ่มได้ในคอนโดซอยสุขุมวิท 101 ทางการสืบสวนเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวการหลักแต่เจ้าตัวยังให้การปฏิเสธอ้างว่านางสาวเอเป็นคนสั่งการให้ตนเองทำทั้งหมดซึ่งตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเพราะจากการตรวจสอบค้นภายในห้องพักพบหลักฐานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และหลักฐานอื่นๆอีกหลายรายการที่เชื่อว่านางสาวฟ้าคือตัวการหลักในการก่อเหตุล่าสุดพบว่ามีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลไปถึง 14 ครั้งเพราะต้องการเลี่ยงการถูกจับทางตำรวจเตรียมสอบสวนขยายผลถึงผู้ร่วมขบวนการต่อไป หนุ่มกรรชัยเผยหลังสอบถามหญิงสาวที่ถูกจับว่าถามว่าไปหลอกคนอื่นจริงไหมเขายอมรับไม่ได้ทำคนเดียวทำกับอีกคนที่เมื่อคืนเราจับไปแล้วโยนให้คนนี้คนนี้ก็โยนให้คนโน้นแต่เท่าที่ดูหลักฐานอยู่กับคนนี้หมดโทรศัพท์ที่โทรหาเหยื่อแชทที่คุยกับเหยื่อคนนี้หัวเรื่องเลยพี่เชื่อว่าอย่างนั้นแล้วโยนไปให้บัญชีม้าเมื่อคืนแต่เชื่อว่าร่วมกันทำแต่หัวเรือคือคนนี้มีบัญชีที่ตำรวจยึดไปตรวจสอบอยู่หลายบัญชี เกรทวรินทร์เผยสเปคแฟนสาวๆยื่นใบสมัครเพียบ เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสสำหรับนักแสดงหนุ่มเกรทวรินทร์ปัญหาการโดยเจ้าตัวได้รับบทเป็นขุนหลวงท้ายสระอีกหนึ่งตัวละครสำคัญในละครพรหมลิขิตทำเอาแฟนๆหลงสุดๆเพราะในบทการแสดงเป็นหนุ่มหล่อเท่แถมยังเป็นขุนหลวงอีกด้วย และหลายๆคนคงจับตามองถึงสถานะของหนุ่มเกรทซึ่งยังโสดสนิทแฟนๆต่างแซวหนุ่มเกรทอยู่เรื่อยเมื่อจัดทริปเที่ยวกับเพื่อนๆว่าเหงาบ้างไหมเพราะก่อนหน้านี้แม่กุ้งคุณแม่ของหนุ่มเกรทได้เร่งอยากให้มีแฟนแถมยังบอกว่าอยากอุ้มหลาน ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยสเปคแฟนชอบผู้หญิงสดใสผมก็ชอบแค่มีวุฒิภาวะทางด้านจิตใจให้โตเป็นผู้ใหญ่ผมชอบเด็กๆนะน่ารักสดใสดีทำเอาแฟนๆยื่นใบสมัครกันตรึม หมออ้ำสวนกลับต้องเตไม่เข้าใจซอฟต์พาวเวอร์ถามแรงรู้ไหมจะโกอินเตอร์ต้องประสานหน่วยงานไหน หลังจากที่ต้องเตทิติศรีนวลผู้กำกับภาพยนตร์สัปเหร่อออกมาพูดถึงเรื่องการผลักดันหนังไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ว่าประเด็นที่ผู้ดำเนินรายการสอบถามถึงการโกอินเตอร์ของภาพยนตร์สัปเหร่อรวมทั้งกลายเป็นหนังซอฟต์พาวเวอร์ โดยต้องเตเปิดเผยตอนหนึ่งว่าถ้ามีเรื่องอื่นที่ดีแล้วพาเขาไปให้มา support จริงๆหน่อยไม่ใช่แค่มาถ่ายรูปคุณอาจไม่เข้าใจหนังสัปเหร่อจริงๆเลยก็ได้แค่มาถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าหนังสัปเหร่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวผมเองยังไม่รู้ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์จำนวนมาก ล่าสุดทางด้านนายแพทย์อิราวัตรอารีกิจหรือหมออ้ำอดีตศิลปินชื่อดังโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กอ้ำอิราวัตระบุว่าข้อแรกเพื่อไทยเขาเพิ่งเป็นรัฐบาลครับต้องเตข้อ 2ถ้าไม่ให้เขาถ่ายรูปหรือร่วมยินดีจะให้เขาเพิกเฉยหรือไม่สนใจหรอในฐานะรัฐบาลข้อสุดท้าย ฟังบทสัมภาษณ์แล้วสรุปว่าไม่เข้าใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนั่นแหละจะโกอินเตอร์รู้ไหมต้องประสานกับอะไรจะไประดับนานาชาติรู้ไหมว่าต้องผ่านหน่วยงานไหนต้องผ่านกรมกองระหว่างประเทศบวกงบสนับสนุนอย่างไร รัฐบาลบวกคณะรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเขากำลังช่วยแล้วมาให้สัมภาษณ์แบบนี้มันไม่ดีต่อภาพรวมเลยแต่ก็ตามสบายเลยครับถ้าคิดว่าดี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ